สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงค์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาปลูกหอมแดงกันค่ะ จะมาพาปลูกหอมแดง หอมแดงของเรานี่ก็เป็นหอมแขกนะคะ เราจะปลูกไว้กินใบค่ะ แล้วก็จะปลูกไว้เพื่อมีติดบ้านไว้ จะได้สบายค่ะ เวลาเราขาดเหลือเราก็ได้ออกไปเก็บเนาะ ไม่ต้องไปตลาด อย่างนี้ค่ะ บางทีเราซื้อมาจากตลาดเราก็เก็บไว้ไม่ได้นานเนาะ พอจะใช้แล้วเขาก็เน่าอย่างเงี้ย เราก็เออปลูกไว้ดีกว่า สำหรับครอบครัวเล็กๆนะคะ ปลูกแป๊บเดียวเขาก็งอกออกมาแบบนี้แล้ว เห็นไหมคะเพื่อนๆ วันนี้พิงก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆมาเก็บหอมที่เราปลูกไว้นะคะ วันนี้เราจะเก็บไปทำกับข้าวแล้วค่ะ เขาปลูกง่ายมากๆ ถ้าใครอยากปลูกก็ปลูกเลยค่ะ เพราะว่าเขาปลูกง่าย ดูแลง่าย วิธีตัดนะคะ พิงก็จะลองตัดตรงนี้ค่ะ ตรงใกล้ๆหัวเขาเลยค่ะ เพราะ เพราะว่าพิงคิดว่าถ้าเราตัดตรงนี้จะทำให้เขางอกขึ้นมาได้ง่ายขึ้นค่ะ หรือไม่ใครเคยตัดตรง เอ่อ เลยขึ้นมาอีกหน่อยก็ได้ แล้วแต่เราสะดวกเราชอบนะคะ ก็จะตัด พิงก็จะตัดไปหมดเลยนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราไปทำเมนูอะไรกันดีนะ จริงๆเขาทำหลายเมนูได้นะคะ จะซุปแป้งทอดก็ได้ เอาไปผัดได้ เอาไปทอดไข่ได้เอาไปต้มยำทำแกงได้หมดเลยค่ะ
ให้ลงลงนะหาใหม่ ตัดนี่เลย อันนี้คือทดลองนะคะไม่ได้รู้นะคะ
แบบว่าเอาใส่พอหอมแบบนี้ก็ได้
ก็จะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ
คือแบบปลูกไว้ได้ ทุกอย่างได้หมดเลย
เรียบร้อยแล้ว
สบายๆ เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวนะคะ เราก็ล้างเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็นี่ก็คือต้นหอมที่เราเก็บมา เราก็นำมาซอยแบบนี้ วันนี้พิงว่าจะทำไข่เจียวค่ะ ไข่เจียวต้นหอม ใส่ไปสามใบนะคะ ใส่ช้อนไปนิดนึง แล้วก็ใส่ผงปรุงรส แล้วก็คนให้เข้ากันแล้วเราก็นำไปทอดเลยค่ะ โอเค ทอดแป๊บเดียวก็ได้เอามาทานแล้ว นี่เลยค่ะ หอมแดงทอดของเรา เมนูง่ายๆ แล้วก็พิงก็เห็นว่าได้ผล พิงก็จะปลูกรอบสองนะคะ ก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิม แล้วก็ปลูกแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเห็น เห็นไหมคะ เขากำลังออก นี่ก็ใกล้จะเน่านะคะ นี่ก็ออกมาแบบนี้เลยค่ะ ก็ปลูกง่ายๆนั่นแหละค่ะ แต่ว่าระวังเรื่องฝนค่ะ พักนี้โดนฝนบ่อยเขาก็จะออกเหมือนจะเน่าด้วย อย่างนี้ก็เก็บมาทานได้แล้ว วันนี้พิงก็จะเก็บมาทานแล้วค่ะ คือเก็บปลูกไว้ติดบ้านแล้วก็เก็บมาใช้ได้ทุกทุกเมื่อค่ะ นี่ก็พิงก็จะอวดผักหน่อยนี่ค่ะ ผักบ้านๆพิงมีเยอะนะคะ เดี๋ยววันหลังมาถ่ายให้ดูค่ะ นี่ก็ผักแพรว เราปลูกผักบ้านๆไว้เยอะๆดีค่ะ เพราะว่าเราจะได้กินหลากหลายเนาะ จะได้ไม่ซ้ำ จะได้มีประโยชน์ด้วย นี่ก็พริกขี้หนู พริกขี้หนูสวนพิงอ่ะ เขาดกอยู่นะคะ แล้วก็เขาไม่ชอบแดดนะคะ เขาชอบร่มรำไรค่ะ เขาจะดกมาก วันนี้พิงก็เก็บมากินกับหอย มันก็มีหอมแดงแล้วก็พริกที่เราเก็บมา แล้วก็เอามาทำน้ำจิ้มด้วยค่ะ พริกที่เราเก็บเมื่อกี้นะคะ ก็จะได้มาประมาณนี้ คือเราปลูกไว้ไม่ให้ขาดบ้านค่ะ เวลาเราต้องการเราก็คือต้องมีในบ้านสบายที่สุดค่ะ อันนี้ก็เป็นวันใหม่แล้วนะคะ บ้านพิงมีใบมันปูด้วยนะคะ แล้วก็มีใบมะกอก นี่ค่ะ อยากอวด <laughs> อันนี้ก็เป็นแกงส้มมะละกอ แล้วก็นี่ก็ซุปแป้งทอดหอมแดงนั่นแหละค่ะ ต้นหอมของเราค่ะ อาหารของวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ตอนกลางคืนไม่อยากกินเนื้อสัตว์เยอะ แค่นี้ก็พอแล้ว ขอบคุณผู้ติดตามรับชมทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ